สำหรับผ้าถุงนะคะที่เราคัดสรรมาเป็นผ้าฝ้าย ในด้านบนนี้นะคะที่เห็นสวยงามปักสวยๆเนี่ยบางท่านอาจจะเปิดมาเห็นในเพจของร้านเรา จะเห็นว่าผ้าถุงของร้านเราสวยสะดุดตามาก นี่คือเราคัดสรรมานะคะเป็นพิเศษค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นผ้าของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทั้งหมดนี่นะคะจะเป็นการเขียนลายแล้วก็ปักมือนะคะ โดยช่างฝีมือของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราจะมีหลายหลากโทนหลากสีมากนะคะ เพราะว่าเราจะคัดสรรเพื่อที่จะเข้ากับเสื้อของทางร้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ น้ำเงินฟ้า ผืนนี้นะคะ สวมใส่ได้กับเสื้อหลายสีมาก โดยเฉพาะโทนสีขาว สีฟ้านะคะ จริงๆเขียวอ่อนๆก็สามารถใส่กับผืนนี้ได้นะคะ โทนนี้ก็จะเป็นโทนสีม่วง จะเป็นเสื้อสีขาวอีกก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อสีม่วงให้มันเป็นคุมโทนนะคะ เป็นธีมสีม่วงก็สามารถสวมใส่ได้ อันนี้ก็จะเป็นลายพื้นเมืองนะคะ เขาจะปักลายนะคะ เป็นลายของแบบ ชนบทไทย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ เป็นวิถีชีวิตอะค่ะ เป็นวิถีชีวิตของเรา นะคะ เด็กๆก็จะวิ่งเล่นกันอย่างเงี้ย อันนี้คือจะเอามาปักลงมาเป็นลวดลายของผ้านะคะ สวมใส่เนี่ยให้ทั้งความสวยงาม ให้ทั้งความน่ารักค่ะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นโทนสีม่วงค่ะ ม่วงนี้ก็จะเป็นม่วงอ่อนๆพาสเทลนะคะ ปักด้วยดอกนะคะ เขาจะไล่สีนะคะ ช่างจะไล่สีจากโทนชมพูอ่อนมาชมพูเข้ม จะให้เห็นมีมิติ เหมือนดอกกลีบดอกมันซ้อนทับกันเวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ย อันนี้สวยงามมาก เวลามองดูนะคะ ใส่ไปที่ไหนนะคะ คนมักจะสอบถามว่าเป็นผ้าถุงของที่ไหนสวยงามสะดุดตา ผ้าถุงของร้านกันตาเรานะคะ คัดสรรและคัดเลือกมาอย่างดีจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสแวะมาที่ร้านกันตาที่ซอยสินแพทย์นะคะ รามอินทรากิโลเมตรที่แปดค่ะ มาด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ มาลงที่สถานีโรงพยาบาลสินแพทย์ อยู่ห่างจากร้านเราไม่ไกลค่ะ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะ สอบถามเส้นทางกับทางแอดมินได้ค่ะ ผ้าปักมือด้านนี้นะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ลวดลายที่ปักก็จะมีหลากหลายโทนสีนะคะ ลูกค้าจะมองหาโทนสีในเสื้อโทนสีชมพูโอรส ผืนนี้ก็สามารถจับคู่จับแมทกันได้ค่ะลูกค้าแต่ละท่านสามารถมาลองเลือกมาสวมใส่ที่ร้านได้ค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ ก็จะเป็นสีหวานๆค่ะ จะเป็นสีม่วงชมพูนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็นในธีมโทนเสื้อสี